ผมก็จะทำการโรยปูนเหมาะมากครับช่วงนี้เพราะว่าอาจจะทำให้เขาเกิด การระคายเคืองได้นะครับ สวัสดีครับ ผมมูดี้ปริญญานาผืนน้อยและตอนนี้ทุกท่านอยู่ในช่องปริญญานาผืนน้อยกับผมมูดี้นะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องนี้ช่องเกี่ยวกับการเกษตรที่ผมจะไม่ได้เพียงแค่พาไปดูแต่จะพาไปรู้ถึงวิธีทำด้วยนะครับ และตอนนี้ครับผมก็อยู่ ที่เดิมนะครับ นั่นก็คือฟาร์มเป็ดของผมนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้จะพาไปทำอะไรกันนั้นตามผมมาเลยครับผม โอเคครับ เห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่าภายในเล้าสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เกิดจากการหมักหมมของตัวพื้นนั่นแหละครับ ที่ผมว่ามันน่าจะสมควรที่ต้องรื้อแล้วก็เปลี่ยนแกลบใหม่ให้เขาแล้วนะครับ เนี่ยครับก็คือสภาพของตัวพื้นเล้านะครับ ที่ไม่ได้รื้อมาเป็นเวลานานครับ หลังจากผ่านช่วงหน้าฝนไปแล้วนะครับ ผมก็จะทำการรื้อ พวกนี้ครับ สังเกตว่าที่เราเห็นอยู่บริเวณนี้ครับ มันจะเป็นพื้นที่มันสูงขึ้นจากระดับเดิมนะครับ ก็เกิดจากการหมักหมมของตัว มูลของเขานั่นแหละครับทำให้พื้นมันสูงกว่าระดับ แล้วก็เกิดจากการ ชอนชัยนะครับของตัวเป็ดเองนะครับ จึงทำให้เป็นหลุมเป็นบ่อลักษณะนี้นะครับ อันนี้ผมก็กำลังจะรื้ออยู่ ตอนแรกว่าจะไม่ทำคลิปนะครับ แต่ดูแล้วมันบางทีมันอาจจะมีประโยชน์บ้าง ผมก็เลยตัดสินใจทำคลิปเลยดีกว่านะครับ ผมก็จะเริ่มรื้อ ไปทีละห้องนะครับ เพื่อความง่ายแล้วก็สะดวกนะครับ สังเกตดูว่าตรงนี้ครับ พวก ตรงนี้ครับ มันจะเป็นปุ๋ยแบบ ต้องบอกว่าปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับ นี่ครับ จะเป็นพวก จากแกลบนะครับ ด้วยแล้วก็จาก มูลของเขาด้วยจากดินด้วยนะครับ ผสมกันไปนะครับ ก็จะกลายเป็นปุ๋ยชั้นดีนะครับ ก็จะไปใส่ที่ แปลงผักของเรานั่นเองนะครับ ส่วนในห้องไข่ก็เช่นกันครับ ห้องไข่ผมก็จะรื้อเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันถึงเวลาละนะครับ ช่วงนี้ฝนก็หมดแล้วนะครับ ไม่มีฝนแล้ว ก็น่าจะเป็นเวลาที่เหมาะมากนะครับ ถ้ารื้อช่วงนี้ก็ มีแกบใส่สักหน่อยนะครับ ไข่ที่ได้ก็น่าจะขาวสะอาดเลยละครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะรื้อให้ดูนะครับ ตอนนี้คือให้ดูก่อนว่า before มันเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่จะทำมันเป็นยังไง แล้วก็ถ้าทำเสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นประมาณไหนนะครับจำภาพนี้ไว้เลยนะครับ ผม คงอีก หลายยกเลยครับกว่าจะเสร็จเนาะผมไม่รู้ว่าวันนี้จะเสร็จไหมนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบบ่ายสองแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มกันเลยนะครับ ครับผมและตอนนี้ผมก็ เปลี่ยนไป3ชุดแล้วครับยังไม่เสร็จเลยครับตอนนี้เพิ่งได้ประมาณสัก 30% น่าจะได้นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ครับทำไปได้นิดนึงแล้วก็ รถเกี่ยวข้าวเขาเกี่ยวข้าวเสร็จพอดีครับก็เลยต้องไปเอาข้าวลงครับเพื่อที่จะตากข้าวนะครับ แล้ววันนี้ผมก็มาทำในรอบเช้า ได้ตอนหลังเก็บไข่เสร็จผมก็เลยทำไปอีกรอบนึงนะครับแล้วก็ เอาไข่ไปส่งที่ตลาดนะครับก็ ค่อยกลับมาทำอีกรอบนึงครับเนี่ยเป็นรอบที่3หวังว่าน่าจะเสร็จนะครับคิดว่าน่าจะเสร็จเพราะว่าพรุ่งนี้ผมต้องกลับไปทำงานแล้วครับก็จะทำให้เสร็จครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เนี่ยครับผมเพิ่งทำได้ล็อกนี้ครับเสร็จแล้วนะครับต่อไปผมก็จะทำล็อกตรงกลางเนี่ยครับ ตรงกลางเนี่ยนะครับ ส่วนนี้ก็คือแถวนี้เสร็จหมดแล้วครับ นี่ครับ นี่คือขุดทิ้งไว้นะครับเมื่อตอนรอบเช้านะครับตอนนี้ก็คือเป็นรอบบ่ายหลังจากที่ผมไปส่งไข่เสร็จนะครับมีไข่สดแล้วก็ไข่แดงเข้มนะครับที่ต้องส่ง ผ่านทางแฟลชนะครับไปให้กับลูกค้านะครับ แล้วที่เห็นอยู่เนี่ยคือขายได้นะครับเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย นี่คือปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับ จะบอกว่านี่คือปุ๋ยชั้นดีเลยนะ ไม่ต่างอะไรกับที่เขาไปซื้อตามร้านขายต้นไม้ใช่ไหมครับมันจะมีถุงเหมือนปุ๋ยแกลบดำอะครับนี่เนี่ยคุณสมบัติน่าจะพอๆกันเลยนะครับ ก็มีคนมาสั่งไว้แล้วนะครับสั่งไว้แล้ว แล้วก็ผมก็คงจะไม่ได้ให้ทั้งหมดด้วยนะครับก็เก็บไว้ใส่แปลงผักของยายด้วยนะครับเพราะว่าแปลงผักเราก็ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะครับ ก็เก็บไว้ใส่เองด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องลุยต่อแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตลุยต่อเลยนะครับเดี๋ยวจะไม่เสร็จนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับหลังจากที่เราเอาตรงเนี้ยครับออกไปนะครับก็คือมูลของเขาออกไปแล้วนะครับผมก็จะทำการโรยปูนขาว ก่อนนะครับก่อนที่ผมจะเอาแกลบมาโรยอีกชั้นหนึ่งนะครับด้านบนนะครับก็จะโรยปูนขาวทิ้งไว้ประมาณสัก15 นาทีนะครับแล้วก็ค่อยเอาแกลบลงอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเป็นการฆ่าเชื้อด้วยทำให้ เล้าเราไม่ค่อยมีกลิ่นด้วยนะครับอย่างตอนนี้ก็คือ แทบจะไม่มีกลิ่นเลยนะครับที่เห็นอยู่เนี่ยคือแห้งหมดแล้วนะครับ ผมอยากจะทำให้มันเสร็จนะครับเพราะว่าหลังจากนี้ไปก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วครับพื้นโดยส่วนใหญ่ก็จะแห้งพอแห้งทั้งหมดแล้วมันจะไม่เหมือนหน้าฝนนะครับถ้าแห้งเราทำตอนนี้มันก็จะแห้งไปอีกนานเลยนะครับแล้วก็จะไม่ได้ทำอีกนานเลยครับ ก็ เดี๋ยวลุยกันเลยครับผม ครับผมและตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการโรยปูนขาวนะครับ หลังจากที่ เรารื้อ ตัว มูลของเขานะครับ ที่มันค่อนข้างหนานะครับออกไปนะครับ หลังจากผ่านฤดูฝนไปแล้วครับ แล้วมันค่อนข้างจะบอกว่าเละเลยก็ว่าได้นะครับ มันเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างที่เห็นตอนต้นๆนะครับ ตอนนี้เราก็จะโรยปูนขาว เพื่อที่จะฆ่าเชื้อด้วยนะครับ ลดกลิ่นด้วยนะครับ โรยปูนขาวก่อนนะครับ แล้วก็จะตามด้วยแกลบนะครับ ที่เห็นโซนนี้ครับที่ไม่ทันครับ เพราะว่ามันค่ำแล้วนะครับ ก็จะรีบ โรยปูนขาวแล้วก็โรยแกลบนะครับ แล้วก็จะให้อาหาร รอบเย็นเขานะครับ ส่วนตรงนี้ครับด้านนอกก็กำลังหิวเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ถึงเวลาที่เขาต้องกินแล้วนะครับ นี่ครับ ยืนสลอนเลย มีไข่ตกด้วยนะครับ ก็ ตอนนี้ไม่มีฝนแล้วนะครับ พื้นที่ ค่อนข้างแห้งเลยครับ ก็เตรียมเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ นี่ครับแผนกโรยครับ นี่ ไงครับ โอเคครับ ต่อไปก็ จะเป็นการ โรยแกลบนะครับ ทับอีกชั้นหนึ่ง ปกติถ้าเราโรยแบบนี้ครับ ปูนขาวเราจะทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที แต่เผอิญว่าเราจะเอาแกลบทับอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็สามารถเอาแกลบทับได้เลยนะครับ แล้วก็ปล่อยเขาเข้ามา กินอาหารได้เลยครับ ตัวปูนขาวก็จะช่วยในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียฆ่าพวกเชื้อโรค พวก แมลงอะไรต่างๆครับ พวกมดด้วยปลวกด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมันจะช่วยลดกลิ่นนะครับ แล้วก็ทำให้เล้าเราค่อนข้าง ไม่มีกลิ่นนะครับ ตัวที่เห็นอยู่ที่แฟนผมกำลัง ตักอยู่ก็คือถุงปูนขาวนะครับ ถุงไซส์นั้นอยู่ที่ 70 บาทเองนะครับ ก็สามารถที่จะ ซื้อมาได้ครับ ช่วงนี้เป็นผมว่าเหมาะเลยนะครับ หลังจากหมดฝนปุ๊บ เราควรจะ ทำการรื้อ รื้อเล้าอะครับ <laughs> ไม่ใช่บอกว่าให้รื้อพังเล้านะ ก็คือรื้อมูลของเขานะครับออกนะครับเหมาะมากครับช่วงนี้เพราะว่า ฝนไม่มีแล้ว มันก็จะทำให้คอกเราแห้งไปอีกนานเลยครับคราวนี้ก็ไม่ได้รื้ออีกนานเลยครับ ในระหว่างที่โรยปูนขาวอยู่นะครับผมก็จะมา นั่ง กันเขานะครับไม่ให้เขาเข้ามาในระหว่างที่เราโรยปูนขาวอยู่นะครับเพราะว่า มันก็อาจจะทำให้เขาเกิด การระคายเคืองได้นะครับถ้าโดนเขาหรือว่าโดนตาโดนอะไรเขาพวกนี้นะครับ ก็ทางที่ดีเราก็ระวังไว้ก่อนดีกว่านะครับ อย่างที่บอกครับจริงๆแล้วควรจะทิ้งไว้ทั้งสัก15นาทีครับ แต่พอดีว่าตอนนี้ผมไม่ได้โรยแบบโรย ข้างหน้านะครับผมโรยไว้ตรงพื้นด้านล่างนะครับแล้วก็จะเอาแกลบนะครับมา โรยอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่ครับเป็นไงครับ นี่ครับแฟนผมเป็นไง นี่ครับมาแล้วนี่นะครับ สวยถึกและบึกบึนครับนี่ครับ ก็ลงแกลบไปเลย ก็แกลบมีประมาณสัก เกือบ10ถุงได้นะครับก็น่าจะพออยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเกลี่ยช่วยเขาหน่อย ครับผมและสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะว่าภารกิจตอนนี้ก็ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับตอนนี้เขาก็กำลังกินอาหารกันอยู่เลยครับ อย่าลืมนะครับถ้าคุณคือคนหนึ่งที่รักในวิถีชีวิตแบบพอเพียงหรือว่าต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงเป็ดไปกับผมนะครับก็กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ผมลงมาใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมเหนื่อยมากๆเลยวันนี้บ๊ายบาย